二人はずっと一緒だったのに、だから私の夏空。
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเราอยู่กันที่บางแสนค่ะ วันนี้นะคะโบเนี่ยจะมาร้านคาเฟ่นะคะ เป็นร้านคาเฟ่เปิดใหม่ที่ตอนนี้กำลังฮอตมากเลยนะคะ ชื่อว่าร้าน Nomisuke Ramen ค่ะ
風鈴の音でまぶたをこすった最後の季節。
อยู่แถวหาดวอนนะคะ ตอนนี้กำลังจะไปที่ร้านเดี๋ยวจะพาไปชมบรรยากาศของร้านกันนะคะ เพราะว่าที่เนี่ย บรรยากาศการตกแต่งของร้านเนี่ยเขา ตกแต่งแบบสไตล์ ญี่ปุ่นเลยนะคะ เหมือนยก ประเทศญี่ปุ่นย่อมๆนะคะ มาไว้ที่ร้านนี้นะคะ เดี๋ยวจะเดินไปที่ร้านและเดี๋ยวเจอกันที่ร้านนะคะ
A few moments later.
ทุกคนคะตอนนี้นะคะ เราถึงที่หน้าร้าน Nomisuke Ramen แล้วนะคะ ตอนนี้เราต้องต่อแถวนะคะ ซื้อเครื่องดื่มก่อนนะคะแล้วเราก็จะไป เก็บบรรยากาศภายในร้านนะคะ ที่นี่นะคะก็จะมีเป็น signature จะเป็นมัทฉะลาเต้แล้วก็เป็นขนมนะคะ ขนมรูปตัวปลาเขาเรียกว่าไทยากินะคะ ก็จะมีแบบ เป็นไส้คัสตาร์ดแล้วก็ไส้ถั่วแดงด้วย เดี๋ยวเราไปสั่งกันดีกว่าค่ะ
A few moments later.
นี่นะคะเป็นเมนูของที่ร้านนะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นมัทฉะนะคะ แล้วก็มีมัทฉะโซดามัทฉะบ๊วย แล้วก็ขนมนะคะเทยากิค่ะ
Later.
นี่ทุกคนเราได้มาแล้วนะคะ เขาเรียกว่ายูเมะ มัทฉะโซดานะคะ เป็นบ๊วยแล้วก็มัทฉะ โซดาผสมกัน เดี๋ยวเราลองมาชิมกัน หน้าตาน่ารับประทานมากเลย รสชาตินะคะ จะได้รสชาติของความเป็นบ๊วยผสมกับมัทฉะ สดชื่น ซาบซ่ามาก อร่อยเลยค่ะตัวนี้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่เราสั่งมาก็คือขนมปลานะคะไทยากิค่ะ นี่เป็นขนมรูปตัวปลา ไส้คัสตาร์ด กินก่อนนะ อร่อยค่ะ แป้งนุ่มมาก แล้วก็คัสตาร์ดก็หวานหวาน คัสตาร์ดนี่ได้แบบเยอะมากค่ะ เนื้อ อร่อยมากๆเลย เนื้อนุ่มมาก ราคาก็ไม่แพงด้วยนะคะ ทั้งน้ำแล้วก็ขนม หมดไป 150 บาทเท่านั้น
永遠の幸せなら単純なんだ。見せてあげる。まため雲かき分けた先。
เป็นยังไงบ้างคะกับบรรยากาศของร้าน Nomisuke Ramen นะคะ อยู่ หาดวอนนะคะบางแสน บรรยากาศโดยรวมของร้านก็ถือว่าดีเลยนะคะ เป็นการจำลองบรรยากาศของ ประเทศญี่ปุ่นนะคะ มาไว้ที่บางแสน มีมุมถ่ายรูปเนี่ย น่ารักน่ารักนะคะ หลายมุมเลยทั้งแบบ มุมที่เป็นแบบ ถนนนะคะ ข้ามทางม้าลาย โดยรวมแล้วดีมากๆ แล้วก็มีแบบสถานที่นั่งนะคะ แบบเรานั่งทานราเมงกันอยู่ที่ร้าน ถ้าใครนะคะชื่นชอบหรืออยากมาเที่ยวเนี่ยก็มาได้เลยนะคะ เดินทาง ง่ายมากแล้วก็ที่จอดรถเนี่ยก็ มีเยอะจอด ริมชายหาดได้ แล้วก็ได้ดื่มด่ำกับบรรยากาศของทะเลด้วยนะคะ บรรยากาศที่บางแสนที่นี่ก็ ยังสวยงามเหมือนเดิมนะคะ ยังไงนะคะก็อย่าลืมกดติดตามนะคะ Subscribe นะคะ Bonita Voyage ให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ EP หน้าค่ะ วันนี้ต้องไปก่อนแล้ว บ๊ายบายค่ะ